รุ้งกินน้ำนั้นมีเจ็ดสี จะเกิดมีเมื่อหลังฝนตก อยากรู้พูดตามสิจ๊ะ อยากรู้พูดตามสิจ๊ะ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนปรากฏการณ์ธรรมชาติหลังจากฝนตกนะคะ
เด็กๆทราบไหมคะว่าปรากฏการณ์หลังฝนตกจะมีปรากฏการณ์อะไรคะ
รุ้งกินน้ำค่ะ
นะคะ หลังจากฝนตกนะคะ เราจะมองเห็นรุ้งกินน้ำแล้วเด็กๆทราบไหมคะว่ารุ้งกินน้ำมีกี่สีคะ
รุ้งกินน้ำมี7สีค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ รุ้งกินน้ำมี7สีนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะลูกว่ารุ้งกินน้ำมี7สีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองการเกิดรุ้งกินน้ำค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำรุ้งกินน้ำกันนะคะเด็กๆ น้ำค่ะ
น้ำยาล้างจานค่ะ หรือว่าสบู่ก็ได้นะคะ
แก้วและหลอดค่ะ
เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะเด็กๆ
เด็กๆหยิบขวดน้ำขึ้นมานะคะ เติมน้ำลงไปในแก้วพอประมาณค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆเติมน้ำยาล้างจานลงไปค่ะ บีบลงไปนะคะ พอประมาณนะคะลูก หลังจากนั้นนะคะ ใช้หลอดคนน้ำยาล้างจานกับน้ำเปล่าให้เข้ากันค่ะ
เมื่อเด็กๆผสมน้ำแล้วนะคะ ก็จะได้น้ำสบู่แบบนี้นะคะ เราจะเป่าลูกโป่งกันนะคะ และเด็กๆสังเกตนะคะว่าที่ลูกโป่งมีสีสายรุ้งหรือไม่นะคะ ค่ะจากการทดลองเมื่อกี้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าสีสายรุ้งมีกี่สี มีทั้งหมด7สีนะคะ ได้แก่สี ม่วง
คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด และแดงค่ะ
ค่ะและเด็กๆทราบไหมคะว่ารุ้งกินน้ำเกิดขึ้นได้อย่างไร และมีลักษณะอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาฟังจากคุณครูกันนะคะ ลักษณะของรุ้งกินน้ำจะมีลักษณะโค้ง นั่นเป็นเพราะว่าหยดน้ำทำให้เกิดรุ้งกินน้ำและมีลักษณะกลม เมื่อเรามองจากพื้นดิน เราจะเห็นรุ้งกินน้ำเพียงครึ่งวงกลมเท่านั้น แต่ถ้าเรามองจากที่สูง เราจะมองเห็นรุ้งกินน้ำเป็นวงกลมค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูมีใบงานรุ้งกินน้ำมาฝากเด็กๆด้วย คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันระบายสีภาพรุ้งกินน้ำให้สวยงามที่สุดนะคะ แล้วก็คัดคำว่ารุ้งกินน้ำ
สำหรับคลิปนี้นะคะจบกันไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
โอเค